กลับมาต่อในรายการคู่ชิงคู่แชมป์ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเรื่องของการตลาดเราจะคุยกันนะครับถึงเด็กเจเนอเรชันใหม่ก็คือ gen ผมนี่แหละครับที่เขาเรียกกันว่า Gen Y ครับ Gen กลุ่มนี้เนี่ยมีความแตกต่างบางคนถึงกับเรียกกันว่า Gen Y เนี่ยไม่แน่ใจว่าย่อมาจาก Y วอดหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆ Gen นี้เวลาจับจ่ายใช้สอยหลายหลายต่อหลายคนเลยพิสูจน์แล้วว่าเป็น gen ที่ถ้าชอบอะไรจ่ายค่อนข้างหนักนะครับเราจะมาพูดคุยกับทางอาจารย์ณัฐพลวิสุทธิ์ไกรศรีขออภัยครับอาจารย์ณัฐพลทวีวัฒน์นะครับอาจารย์ประจำภาคการตลาดจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญครับอาจารย์
อาจารย์สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์ครับถ้าพูดถึงนิยาม Gen Y เอาแน่นอนว่าถ้ายกตัวอย่างผมเองก็คือ
ครับ
Gen Y แต่ว่าหลายคนก็จะเห็นตัวเลขที่บอกช่วงอายุสรุป
ครับ
Gen Y ในมุมมองนี่คือมันอยู่ในช่วงอายุประมาณไหนหรือช่วงปีเกิดช่วงไหนครับอาจารย์
อืมโอเค คือตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้สรุปแน่ชัดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยปีของ Gen Y เนี่ยจะเป็นปีที่เท่าไหร่แน่
ครับ
ครับ
มันอยู่ที่งานวิจัย อยู่ที่งานวิจัยแล้วก็อยู่ที่ผู้ที่ทำวิจัยให้คำจำกัดความ
อืม ครับ
ครับ
แต่หลักๆแล้วเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณ หนึ่งเก้าเจ็ดหก หนึ่งเก้าเจ็ดแปดหรือบางที่แต่ส่วนใหญ่ก็จะเรียกก็จะเริ่มตั้งแต่
ครับ
หนึ่งเก้าแปดศูนย์
อืม
ครับ
หรือก็ประมาณ สองห้าสองสาม ปีพศ สองห้าสองสาม
ครับ อืม
ครับ ไปจนถึงปี สองพัน ก็คือประมาณ ยี่สิบ ปี
ครับ
สองห้าสองสาม จนถึง สองห้าสี่สาม
สองห้าสี่สามถ้าเกิดผมจะขอนิยามอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าเกิดพูดถึง
ครับ
gen เนี่ย gen ที่มีการเริ่มบันทึกข้อมูลไว้ gen แรกก็คือ Baby Boomer คือในกลุ่มของผู้ใหญ่ที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นรุ่นที่คุณพ่อคุณแม่อยู่ในช่วงสงครามโลกเป็นรุ่นลูกของรุ่นสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
ครับ
ตามมาต่อด้วย Gen X เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ต่อเนื่องมาอาจจะเป็นลูกและ Gen Y เนี่ยอาจจะเป็นหลานแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยการมีลูกอาจจะช้าไปบ้าง
ครับ ครับ
Gen Y ดีไม่ดีก็เป็นลูกของกลุ่ม Baby Boomer ด้วยซ้ำครับ
เป็นไปได้เป็นไปได้
อืม
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่ตามตามอายุอย่างเดียว
ครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Gen X ปลายปลาย Gen X เองเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมใกล้เคียงกับ Gen Y ต้นๆ
ครับ
ก็จะบางทีเนี่ย X ปลายปลาย Y ต้นๆเนี่ยก็มีพฤติกรรมใกล้เคียงกันเขาถึงระบุออกมา ไม่สามารถระบุออกมาได้ชัดเจนว่าอายุเท่าไหร่กันแน่
ครับ ยังคาบเกี่ยวกันอยู่หน่อย
ใช่
ครับพฤติกรรมของ Gen Y ที่น่าสนใจนี่คือยังไงอาจารย์ครับ
อันที่หนึ่งเลยเนี่ยพูดถึงความน่าสนใจทางด้านการตลาดก่อนก็จะเป็นเรื่องของจำนวนประชากร
ครับ อืม
คือมันจะเห็นเป็น market size market potential ว่าเฮ้ยจำนวนเท่าไหร่
ครับ
ซึ่งตามตามรายงานทางด้านประชากรศาสตร์เนี่ยในประเทศไทยณปีนี้เนี่ยมี
ครับ
Gen Y อยู่เกือบ สิบเก้า ล้านคนหรือเกือบหนึ่งในสาม
อืม ครับ
ของประเทศ
ครับ
ครับแล้วก็มีการทำการประมาณการล่วงหน้าว่าอีกใน เจ็ด ปีเนี่ย
ครับ
โทษครับในอีก ห้า ปีหรือประมาณปี
ครับ
สอง สองพันยี่สิบ
อืม
สองพันยี่สิบ Gen Y เนี่ยจะมีประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ของในอเมริกาของในประชากรที่ทำงานอยู่ในอเมริกา
ครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยถือเป็นกลุ่มที่ เป็นกลุ่มตลาดที่
อืม
ใหญ่เรียกว่าใหญ่ที่สุด
ครับ
ครับ
ในในการจัดตามอายุเลยก็ได้ครับ
อืม
ซึ่งลักษณะนิสัยของคนกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นอันแรกเลยที่เห็นชัดคือเป็น tech savvy หรือการที่ใช้เทคโนโลยีได้ค่อนข้างที่จะคล่อง
ครับ อืม
จะมีเทคโนโลยีติดตัวอยู่ตลอดเวลาอย่างอ่ะมีมือ
ครับ
อา
ถือ
ครับ
<chuckles> ต้องพกติดตัวตลอดครับ
มีแท็บเล็ตอ่า หรือว่าจะบอกว่าเป็น อุปกรณ์สื่อสารมือถือแท็บเล็ตเนี่ยเป็นอวัยวะที่สามสิบสามของเขาก็ได้
อืม สามสิบสี่แล้วกันสามสามขอเป็นเงินในกระเป๋าก่อน
ถ้างั้นสามสิบห้าเป็น Wi-Fi ครับ
เออใช่ครับ
ใช่ครับ
<chuckles>
ครับ
กลุ่มพวกนี้เนี่ยจะไม่ชอบไม่ชอบทำงานคนเดียว
ครับ อืม จริง
ครับจะชอบพูดคุยสังสรรค์ก็คือจะ socialize มีการพบปะสังสรรค์พูดคุยอยู่ตลอดเวลา
ครับ จะเสียงดังด้วยตลอดเวลาในที่ทำงาน
ครับ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าพูดถึงใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
<laughs> ไม่แน่ใจ ครับ
แต่ว่าการ socialize ของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของสังคมออนไลน์
อืม
ในที่ทำงานก็จะมีการคุยกันแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออนไลน์ในพวกมือถืออะไรพวกนี้ที่เราเริ่มเริ่มกันแนะกันแหนเขาว่าเป็นสังคมก้มหน้า
ครับ อ๋
อืม
บางทีนั่งนั่งอยู่
อ
ครับ
ด้วยกันเนี่ย
ครับ
เคยเห็นไม่แน่ใจว่าเคยเห็นหรือเปล่าเวลาไปทานอาหารด้วยกัน
ครับ
มันจะมีบางโต๊ะที่แบบนั่งจิ้มมือถือ
โอ้ย
ใช่
อะไรกัน
เป็น
ครับ
อยู่ตลอดเวลา
ครับเป็น เป็น
เป็นปกติครับ
แล้ว และพวกนี้คือถ้าลองไปดูดีๆบางคนนั่งคุยกันเองอยู่ ในไลน์กลุ่ม
ครับ
อ๋อ
จริงๆผมเคยเห็นเพราะว่าเพื่อนผมก็เป็น
อ๋อ
นะผมว่า
อ๋อ
ไลน์ขึ้นมาผมนั่งดู นั่งกันอยู่ตรงนี้ทำไม
ก็นั่งอยู่ตรงนี้
เออทำไม
ทำไม
ทำไม
ไม่คุย
ไม่คุย
ถึงไม่คุย
กันตรงๆ
กัน
กัน
เขาเมาโต๊ะ
อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
ข้างหรือเปล่าอาจารย์
อ่าเป็นไปได้
เออ ๆ ๆ <chuckles>
ครับ ทีนี้เนี่ย
<laughs> ครับ
ถ้าเกิดว่านักการตลาดถ้าจะใช้ข้อมูลตรงนี้ให้ดีเนี่ย
อืม
เราจะมองเห็นว่าเขาสามารถเป็นปากเป็นเสียงให้กับแบรนด์ของเราได้
เอ้า ยังไงครับ
เพราะว่าเขาสามารถที่จะแชร์คือมีอะไร คนกลุ่มนี้เนี่ยจะแชร์อยู่ตลอดเวลาจะเป็นประเภทว่าเอ้ยจะต้องลงจะต้องมีการแชร์แล้วคนกลุ่มนี้จะรับข้อมูลข่าวสารส่วนใหญ่
อืม ครับ
ครับ
จากโซเชียลมีเดีย
อืม
มากกว่า traditional media
ครับ
อย่างเช่นหนังสือทีวีอะไรพวกนี้ไม่ค่อย
ไม่ค่อยอ่านละ
ไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยดูแล้วจะอ่านจาก
ครับ ข่าวใน Facebook ข่าวที่มีการแชร์ต่อกันมาผ่านทางเว็บไซต์มากกว่า
โซเชียลใช่ ใช่ซึ่งอันนี้ก็บางทีน่ากลัวนิดนึงคือก่อนที่จะเชื่อจะแชร์อะไรเนี่ยอยากให้ตรวจสอบกันนิดนึงก่อนด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ อืม เพราะบางทีกลุ่มนี้ก็อยากจะแชร์อยู่แล้ว แล้วข้อมูลมาไม่รู้ตรงไม่ตรงอ่ะ รู้อย่างเดียวตรงใจนี่แหละก็ไปแชร์
อ่าใช่
แต่ตรงใจมันกลับไม่ได้ตรงความถูกต้องเท่าไหร่ ก็ต้องไปปรับเปลี่ยนแก้ไขตรงนี้
ใช่ ครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็คือจะเป็นจะเป็น character หรือว่าเป็นลักษณะที่หนึ่งของเขาว่าจะชอบสังคมจะชอบ
ครับ
socialize ในในโซเชียลมีเดีย
ครับ
ครับ อีกอันนึงสืบเนื่องจากไอ้ตัว socialize เนี่ย นอกจากรับข่าวสารแล้วเนี่ยก็จะหาข้อมูลในโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยเวลาที่จะซื้ออะไรเนี่ย
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่า เห็นแล้วก็แบบเพลี่ยงพล้ำซื้อทันทีเหมือนกัน
อืม
ก็คือด้วยความที่มันง่ายในการใช้มือถือหาข้อมูลเขาก็แค่ดึงมือถือออกมาแล้วก็
ครับ
search หาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันคืออะไรเขาซื้อที่ไหนได้บ้างเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยจะหาข้อมูลค่อนข้างเยอะ
อืม
ในโซเชียลมีเดียแต่เน้นนะครับว่าในโซเชียลมีเดีย
อืม
ส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักการตลาดที่อยากจะ อ่าสื่อสารกับคนกลุ่มนี้ก็อาจจะต้องเน้นโซเชียลมีเดียเป็นหลัก
อื
ไม่เหมือนกับ Gen X
ม ก็ Facebook Instagram
ครับ
ครับ
ผ่านทาง ไลน์ จะตรงใจ
ครับ
Gen Y มากกว่า
ใช้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น Facebook มากกว่าเพราะว่าโซเชียลมีเดียแต่ละตัวก็จะมีการใช้งานที่ไม่เหมือนกัน
อืม อืม ครับ
คืออย่าง Twitter เนี่ยก็จะเอาไว้รับข่าวสารอะไรที่มันเป็นประเด็นร้อนประเด็นด่วนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ที่อยากจะรู้นะตอนนั้นเลย
ใช่
อืม
ครับ
และความน่าสนใจในเชิงของปริมาณการจับจ่ายใช้สอย การที่ผมควรจะต้องทำตลาดกลุ่มนี้ไหมเขาพร้อมที่จะซื้อไหมเพราะหลายคนก็มองว่า Gen Y เพิ่งจะเรียนจบมาหมาดๆจะมีเงินเหรอ
โอ้โห กลุ่มนี้นี่คือ กลุ่มนี้ใช้เงินเก่งก็จริง
ครับ
ครับ
แต่การที่ข้อดีของการที่เราใช้เงินเก่งคือ มันบังคับให้เราต้องเป็นคนหาเงินเก่งด้วย
โอ้
ถูกไหมครับ
เออ
คืออยากจะใช้เพราะฉะนั้นมันต้องหา เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่หาเงินเก่ง
เออ ครับ
แต่ว่าวินัยในการการใช้เงินเนี่ยจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
ออมเงินอืม
คือบางคนก็จะมีวินัยใช่
ให้แยกต่างกันนะวินัยในการหาเงินเนี่ย มีวินัยในการหาเงินแน่นอนแต่วินัยในการออมเงินเนี่ยอาจจะต้องเออเรื่องหนึ่งเลย
มีโอ้โหหาเก่งมากใช่ อีกเรื่องหนึ่งเลย ใช่แต่หลักๆแล้วก็จะเป็นการใช้เงินเก่ง
เออ อ
ครับ
คืรับ
ม
เพราะฉะนั้นอะไรที่ถูกใจเนี่ย
ครับ
ซื้อแล้วส่วนใหญ่ก็จะเอ่อครั้งที่แล้วจริงๆแล้วสองครั้งผมจะพูดถึงตัว emotional benefit หรือว่า
ครับ ความรู้สึก
ความความรู้สึกของคนค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
ครับ
กลุ่มนี้ก็จะเป็นแบบนั้นคือเห็นได้ชัดเลยว่ากลุ่มนี้จะค่อนข้างอยู่บน
อืม
emotion
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาใช้ emotion อย่างเดียว ไม่ได้หมายความว่าใช้อารมณ์อย่างเดียว
อืม ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยจะใช้เหตุผลเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าตัวที่จะตัดสินใจจริง ๆ จะมาจากอารมณ์ คืออย่างน้อยเหตุผลเนี่ยการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบข้อมูลเปรียบเทียบประโยชน์ของสินค้าแต่ละตัวเนี่ย
ครับ
ครับ
เขาจะเปรียบเทียบมาแล้วว่าเฮ้ยสเปคสินค้ามันเท่ากัน
อืม
เป๊ะๆเป๊ะๆหรือว่าต่างกันนิดหน่อย เสร็จแล้วเนี่ยตัวที่เป็นตัวตัดสินใจจริง ๆ ก็คือชอบตัวไหนมากกว่าถูกใจแบรนด์ไหืน
อ ม
ครับ
ถูกใจการบริการอันไหน อันไหนสวยกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้มากกว่า
ครับ
ครับ
ต้องทำการตลาดยังไงครับแบบนั้นในฐานะนักการตลาดว่าทำยังไงให้ Gen Y เนี่ยกลับมาซื้อซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วก็ถูกใจเขาเลยครับ
อันที่หนึ่งต้องทำให้ซื้อให้ได้ก่อน
ทำซื้อให้ได้ก่อน
ใช่ เพราะว่าการแข่งขันมันค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
แล้วก็ของเนี่ยจะออกมาค่อนข้างที่จะเหมือนเหมือนกัน
อืมอืม
แต่ด้วยความที่คนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นเป็นกลุ่มคนที่อยากแตกต่าง
ครับ
แล้วก็ไม่ชอบตามใคร เพราะฉะนั้นสินค้าที่เป็นประเภท Me Too Product หรือสินค้าเลียนแบบพวกนี้ไม่ต้องไปคิดว่าจะขายกลุ่มนี้เลย
อืม
ครับ
ไม่ชอบเหมือนคนอื่น
ไม่ชอบเหมือนคนอื่น คือไม่จำเป็นต้องมีแบรนด์
อืม
ไม่จำเป็นต้องหรูแต่ขอให้ทำให้แตกต่าง
ครับ
ในเงื่อนไขที่ว่าคุณภาพได้ คุณภาพใช้ได้ด้วยครับ ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยพัฒนาอย่างน้อยเนี่ยตัวคุณลักษณะหรือว่าตัวประโยชน์ของ Product หรือว่าตัว
ครับ
ครับ
ตัวสินค้าเนี่ยจะต้องไม่แพ้คนอื่น
อืม
แต่ว่าจะต้องมีการเน้นทางด้านอารมณ์เข้าไป
ครับ
เกี่ยวข้องทำทำโฆษณาทำการสื่อสารยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าถูกใจอย่างครั้งที่แล้ว
ให้มันได้ feel อ่ะ
ใช่ retro marketing ครั้งที่แล้วมันก็ใช่ก็ได้เหมือนกัน
<laughs> ครับ ครับ
ครับ
อืมอืม
หรือว่า aesthetic
ครับ
หรือว่าสุนทรียศาสตร์เนี่ยเห็นแล้วเอ้ยดูสวยดูชอบ
อืม
แล้วก็พอไปดูในเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากอันอื่น
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะเล็งตัวนี้ไว้ก่อนเลย
แสดงว่าเจนนี้ไม่ได้มีความจงรักภักดีในแบรนด์แต่ว่าถ้าเจออะไรที่ใหม่กว่าเขาเขาก็พร้อมที่จะไปแบบนั้นไหมฮะ
ถูกต้องครับ คือ ความจงรักภักดีในตราสินค้าเนี่ยค่อนข้างที่ที่จะน้อย
อืม
บวกกับเป็นกลุ่มคนที่ต้องการอะไรใหม่ๆ ต้องการประสบการณ์ใหม่ๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งถ้าในเรื่องของประสบการณ์เนี่ย จะเห็นว่า boutique hotel จะค่อนข้างที่จะจับ target หรือว่าตอบโจทย์กลุ่มนี้ได้ค่อนข้างที่จะดี
อ่ะ เอาใช่ไม่ใช่โรงแรมหรูไม่ใช่โรงแรมแพงแต่มี
ไม่ใช่หรูๆใช่
character
ใช่ เพราะว่าเขาจะแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ
ครับ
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 อืม
แล้วก็
คอนเทนต์ต้องทำยังไงดีครับถึงจะโดนใจครับ
ในเรื่องของคอนเทนต์เนี่ยอ่ะนิดนึง อันนี้อาจจะดูเหมือนปกป้อง
ครับ
Gen Y แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นพฤติกรรมของเขาคือที่ชอบว่ากันว่ากลุ่มเด็กรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหม่เนี่ยอ่านหนังสือไม่เกิน
ครับ
แปด บรรทัดเนี่ย
อืมอืมอืม
ครับ
จริง ๆ แล้วมันมีสาเหตุมันมีที่มาที่ไป คือถ้าเราไปดูในข้อมูลข่าวสารในโซเชียลมีเดียเนี่ยเราจะเห็นว่าบางทีจั่วหัวซะแบบน่าสนใจหรือว่าบางทีแบบเว่นเวอร์ซะอะไรเงี้ยแต่พออ่านจริง
ครับ โอ้โหโหดมาก ครับ
ๆ แล้วมันไม่มีอะไรเลย
อืม
มันทำให้เขาแทบจะไม่ค่อยอยากอ่าน เพราะฉะนั้นพฤติกรรมการอ่านของเขาเนี่ย
ครับ
เขาจะไม่ได้อ่านละเอียด แต่จะเป็นลักษณะ skim and scan ก็คือมองผ่านๆมองหาว่ามีประเด็นอะไรน่าสนใจตรงกับ
อ๋อ ครับ
ครับ
ความสนใจของเขาหรือเปล่า แต่คนกลุ่มนี้เนี่ยถ้าสนใจจะให้เวลาในการอ่านเป็นพิเศษ
อืม ครับ อ๋
อืม
ครับเพราะฉะนั้นในการทำคอนเทนต์กับกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะต้องง่ายสั้นตรงประเด็น
อ
แล้วก็เหมือนกับว่าโดนโดนความรู้สึกของเขา
อืม
ถ้าจะให้ยกตัวอย่างเพจที่โดนโดนเนี่ย
ครับ
รู้จัก J the Rabbit
โอ้รู้จักครับ
เจต่ายใช่ไหมครับอ่า
ใช่ครับ แต่นี่จะไม่โดนเท่าไหร่เพราะ Jade the Rabbit target เขาจะเป็นผู้หญิง
โอ้ถ้างั้นเอาตรงๆเลยก็เจี๊ยบละ
สุภาพสตรีมากกว่า ครับ
เจี๊ยบ
โอ้ยผม
กัน
<laughs> อันเนี้ยอันเนี้ย
ตามทุกวันครับ ไม่อ่านไม่ได้ครับอันนี้
คุณดู
อ่า
จะต้องมาดูก่อนว่าวันนี้กระแสของโซเชียลจะไปทางไหน
อะไรบ้าง
ใช่เพราะเขาใช้คำนี้คือถ้าเป็น J the Rabbit เนี่ยจะเป็นกลุ่มผู้หญิงกลุ่มผู้ชายก็จะมีตาม
ครับ อืม
แต่ว่าจะเน้นเป็นกลุ่มผู้หญิงซะส่วนใหญ่เพราะว่ามันมันจะโดนพฤติกรรมโดนไลฟ์สไตล์ของเขาแต่ถ้าเป็นเจี๊ยบเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าทุก
ครับ อืมอืม
ทุกทุกเพศ
ทุกเพศใช่
ก็คือก็คือชอบหมดเขาจะใช้คำตรงๆบางทีก็อาจจะแบบ
ครับ แรงไปนิด
แผลงๆบ้างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออ
คือมันตรงตรงแล้วเหมือนกับว่าไม่มีความจำเป็นต้องสร้างภาพหรืออะไรทั้งสิ้น
ครับ อืมอืม
ส่วนถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นไม่แน่ใจว่าได้ดูหรือเปล่าแต่วัยผมเนี่ยใช่แล้วพ่อบ้านใจกล้า
อะไรครับ ครับ โอ้โหอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเพจที่ติดตามอยู่ทุกวันครับ
อ่าโอเค
เราจะต้องระมัดระวังไม้แขวนเสื้อให้ดีที่สุดครับ
อ่าถูกต้อง
ครับ
คือพอสร้างคอนเทนต์ที่มันโดนได้เนี่ย
ครับ
อย่างที่คุณฟิลบอกมันจะทำให้คนเนี่ยติดตามเอง
อืมอืม
คือคนกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่ชอบที่จะไปหาข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมายจะจะขี้เบื่อจะ
ครับ
อืม
หลายคนอาจจะบอกว่าความอดทนต่ำแต่นั่นเป็นเพราะว่ามันมีตัวเลือกให้เขาเยอะ
ครับ อ
ครับ
ครับเพืราะฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์เนี่ยถ้าโดนแล้วไม่ต้องไปป้อนให้เขาเขามาเอง
ม ไม่ต้องไปป้อนเลยเขามาเลย
ใช่เขาหาเอง
ดังนั้น สุดท้ายแล้วถ้าเกิดจะทำการตลาดจานให้ถูกใจ Gen Y ทำยังไงถึงจะสามารถพูดตรงๆเลยล้วงเงินจากกระเป๋า Gen Y ได้
ครับ
จานมีข้อแนะนำยังไงบ้างครับ
อันที่หนึ่งอย่าอย่าทำอะไรให้มันยุ่งยากจนเกินไป
อืม
อืม
ทำอะไรให้มันง่ายๆ แต่ตรงกับคนกลุ่มนี้
ครับ
คืออย่าไปคิดว่าเอ่ออย่า คนกลุ่มนี้เนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้การที่ไปเหมารวมพวกนี้ทั้งหมดว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ อาจจะต้องมีการทำวิจัยสักนิดหนึ่ง
ครับ อืม
ซึ่ง ข้อเสียของ เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่คือไม่อยากทำวิจัย เนื่องจากว่ามองงานวิจัยเป็นต้นทุน
อืม สิ้นเปลือง
ใช่ไม่ได้มองเป็นทรัพย์สิน
ครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามทำความเข้าใจเขาทำวิจัยยังไงก็ได้เราลองไปคลุกคลีกับเขาหรือว่าตามอ่านโซเชียลมีเดียหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วพยายาม ให้ประสบการณ์ที่มันเหนือกว่าคนอื่นครับ
ชัดเจนไหมครับ
เอาละครับ
คุณบัณฑิตครับ
ชัดมากครับสำหรับใครที่อยากจะทำการตลาดให้กับ Gen Y นะครับแน่นอนว่าลดในเรื่องของความซับซ้อนนะครับแล้วก็ให้ความเฉพาะหรือความใส่ใจมากขึ้นนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่น่าจะทำให้การทำการตลาดให้กับ
ครับ ครับ
Gen Y น่าจะประสบความสำเร็จครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับทางด้านอาจารย์ณัฐพลทวีวัฒน์นะครับอาจารย์ประจำภาคการตลาดคณะบริหารธุรกิจและเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญครับอาจารย์ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามคู่ชิงคู่แชมป์ในช่วง Stop Loss กันต่อครับ